คุณขาวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมานั่งที่ซานตาเฟ่อีกแล้วคุณดูดิ มีบีฟมีปลา มีสเต็กด้วยนะ นี่นี่ซานตาเฟ่ของเซ็นทรัลชลบุรีนะชอบมาก แต่ว่าวันเนี้ยเขามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งคือก่อนนะดูก่อนนะ มันเป็นอะไรนะคุโรโบตะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยทรงเนี้ยทรงทรงทรงนี้นะคุณ ทรงเนี้ยนะ แต่ว่าวันเนี้ยเขาหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยหกสิบเก้ามั้งจำไม่แม่นข้างหน้าน่ะ ก็เลยเอาตรงนี้เลย แต่เราอะเคยกินข้างล่างนี้นะคุณสองร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยนะ คืออะไรนะ pork chop อะหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นนะรู้สึกจะตกแล้วคนละร้อยร้อยห้าสิบกว่าน่ะ ก็เป็นชุดชุดละตั้งสามร้อยกว่ามั้ง เออ นั่นแหละ แล้วเราก็ชอบชอบแบบเนี้ย คืออะไรนะหนึ่งแถมหนึ่งตลอด อันนี้เขาก็ให้สมัครสมาชิกด้วยเนาะ สมาชิกก็คนละร้อยเก้าสิบเก้า สมัยก่อนน่ะ เราชอบไปทานที่เซ็นทรัลอยุธยา เขาก็จะมีคูปองให้ แล้วคูปองอะให้ทุกเดือนเลยนะคุณ ให้มาแถวยาวเลยอะสมมุติว่าเราเราสมัครปั๊บเนี่ย เดือนมกราเขาให้มาถึงธันวาเลย เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็จะต้องไปกินทุกเดือนเลยแหละ เขามีโปรโมชั่นอะไรเราก็ได้ตรงนั้นแหละ อืม วันนี้มานั่งทานตรงนี้เลย รู้สึกว่าชอบมามาก เป็นความสุขที่ได้ ได้กินได้อยู่แบบนี้ แล้วก็เดินบนชั้นที่ไม่ร้อน ตลาดนัดไปบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะ เพราะว่าตลาดนัดอะเดือนนี้ร้อนเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ แล้วส่วนใหญ่อะก็ไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกนะ ก็คือเรียวอะของของ Facebook อะจะบอกว่าตอนเนี้ยนะ อาทิตย์เนี้ยคุณทำเรียวได้เท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ เหลืออีกเท่านั้นเท่านี้ให้ทำ เช่นโฆษณา แล้วก็เขาเรียกอะไรนะทำทำทำเรียววิดีโออ่ะ อืมวิดีโออะไรนะ ให้ได้สาธารณะเนี่ย ห้า เขาเรียกอะไรอ่ะ ห้า ห้าวิดีโอ เจ็ดวิดีโออย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะให้อะไรอีก ก็ไม่ได้ให้อะไรอ่ะ เออ เราก็ทำทำตามเขาบอก แล้วก็ถ่ายยาวๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาแบ่งเอา แล้วก็เข้าเรียว ซึ่งเขาจะมี หกสิบ วิ เกิน หกสิบ วิ สิบห้า วิ อะไรทำนองเนี้ย อืม ตอนนี้นะเราจะถ่ายให้มันยาวหน่อยเพื่อจะไปตัดแบ่ง แล้วก็ทำเรียวได้หลายๆอัน เขาเรียกอะไร หลายๆวิดีโออ่ะ คุณ นู้นสวยงาม ตอนนี้ ยี่สิบสอง องศานะ ข้างนอกอะ เยอะไปหมดเลยอะ เราไม่กล้าถ่ายเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ มีเด็กนักลงนักเรียนไม่รู้ว่า เดี๋ยวจะมีปัญหาไง ก็จะถ่ายได้แค่เนี้ย เอาเดินมาก็เข้ามาในจอเอง แล้ว แล้วโปรโมชั่นส่วนใหญ่อะนะ จะเป็นวันจันทร์ เขาจากวันที่ สิบเก้า นะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้าวัน ก็จันทร์ถึงศุกร์นี่แหละ แต่เสาร์อาทิตย์อะคนก็จะเต็มเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะได้โฆษณาโปรโมท โปรโมทแบบนี้แหละ คนก็จะเยอะ แล้วที่เรารู้ว่าเราจะรู้จักในเฟซนี่แหละ เวลาเข้าโฆษณาเนาะ เออ เป็น TikTok มั่ง เป็นอะไรมั่ง พอรู้ตรงนี้ก็แวบมาเลย รู้เมื่อวานวันนี้ก็พาสามีมากินเลย แต่คุณสามีไม่ทำอะไรหรอก นั่งดูนี่ เห็นไหม หูก็เสียบ หน้าก็ดู เราไม่รู้ว่าเขาห้ามหรือเปล่า เพราะเขาเห็นเราถ่ายอยู่ เราก็ถ่ายตลอดนะ เพราะว่าเราชอบมาทานซานตาเฟ่ แล้วเนี่ยอีกที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่ข้างล่างอ่ะ เราจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร โอ้ย ความจำมันแย่เนาะ จะรออาหารนะเนี่ย เพื่อจะถ่ายไปเลยทีเดียว กลัวว่าถ้าเผื่อว่าถ่ายไม่ได้นะ เพราะเราต้องไปแยก ไปแยกแล้วเข้า YouTube อะ เราทำยากไง ตัดต่อไม่ ไม่เก่ง ถ้าตัดตรงนี้ปั๊บเนี่ย แล้วอาหารยังไม่มาเนี่ย มันจะทำให้ต้องไปเข้าอะไรเพื่อ เพื่อให้เป็นวิดีโอเดียวกันน่ะ แล้วเราจะส่งเข้า YouTube สะดวกไง ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะเอาไปเข้าที่ที่ เป็นเพลงมาเอง ทำนองนี้แหละ โอ้ย ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนแล้วเนี่ยถ่ายเฉพาะเพดานแล้วกัน เดี๋ยวรออาหาร ไม่กล้าถ่ายข้างล่าง เราถ่ายเฉพาะข้างบน เสร็จแล้วก็ <laughs> หน้าเก่าอีก <laughs> ก็เบื่อหน้าเก่าเหมือนกัน แต่ก็ต้องถ่ายไงจะเอาเข้า YouTube แล้วก็ส่งไป บางคนก็บอกว่าถ่ายอะไรไม่รู้ก็เราอยากถ่ายอ่ะ อ้าวงั้นเราถ่ายตัวหน้าเรามั่ง ลืมไปว่าเราจะถ่ายหน้าเรามั่งเราลืม โอ้ยผมยุ่งมากเลยอ่ะ ดูถ่ายคุณสามีด้วยอืม รออาหารคุณ ถ่ายรูปข้างนอกรออาหาร จะโชว์อาหารให้เห็น อยู่เฉยก็ให้ดู <laughs> อยู่เฉยให้ดูบินดีกว่า นี่ว่าราคามาโชว์ด้วยบิน ถ่ายบินให้ดู นี่คุณ นี่ บินคืออันนี้เนี่ย ก็นะ เอาเอาเอานี้ขยับออกมาหน่อยหนึ่ง นี่ รวมแล้วสองคน ชุดละโอ้โหเมื่อกี้เราบอกเท่าไหร่ไม่รู้ลืมไปแล้วสองร้อยหกสิบเก้าจริงด้วย เขาก็หารให้เสร็จเลยนะ ว่าตกหัวละร้อย ร้อยห้าสิบสามมั้ง จำไม่ได้ โอ้ยังไม่มาเลยอะนานมากเราต้องถือนี่ตลอดเลยอะ อ่าในนี้เขียนสองท่านเอ้ยเขียนโต๊ะสองหนึ่งท่านหนึ่งท่านที่ไหนล่ะ คุณลุงก็มาด้วย ซานตาเฟ่เนี่ย รีสอร์ท เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีคุณเห็นไหมอะ มาแล้ว
ขออนุญาตค่ะใส่ข้าวหมากพริกไทยดำซอสแจ่วสองที่ค่ะ พริกไทยดำไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ มาแล้วนี่คนสองที่ เอาเขียนใบเสร็จตังค์ให้เลยสองร้อยแปดสิบเก้าสองร้อยเก้าสิบไปเลย นี่ อ้าวคุณสามีเริ่มบรรเลงให้คุณสามีทานก่อน ผู้ผู้เสียสละ นี่ อะไรนะเดี๋ยวอ่านก่อนนะนี่นี่นี่อ่านก่อน สเต็ก สันคอคุโรโบตะ หมักพริกไทย เอา ไปอ่านตัวจริง อ่าดูเนี่ยดูดู มาหาของทานแบบนี้ละคุณถ้าทานคนเดียวอ่ะ นี่ ถ้าราคาเต็มเมื่อกี้นี่เห็นเขาบอกว่าสองร้อยยี่สิบเก้ามั้งที่ถ่ายให้ดูเนาะ เออแต่อันนี้ก็คือเหลือร้อยคนละร้อยห้าสิบ ไม่ใช่สิมันสองร้อยแปดสิบเก้าหารสองมันเท่าไหร่อ่ะ ไปหารเอาเองนะ โอเคอ่ะ ให้ให้ดูก่อนว่าตอนนี้จะลดไขมันกัน ก็ แต่น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอ่ะขอ พริกซอสพริกได้นะ โอเคแค่นี้ก่อนนะ